สวัสดีครับรอบนี้นะครับเป็นกระบะนะเซลกี้
ใช่แล้วค่ะ
นะ ต้องบอกว่าเป็นยูโรสี่ล็อตสุดท้ายแล้วเราได้มาสามคันสุดท้าย
อันเนี้ยใช้ล็อตสุดท้ายได้ละเพราะมันหมดจริงๆแล้ว
อ่า หมดแล้วครับเพราะตอนนี้เขาเปิดตัวเครื่อง
ใช่
สองจุดสอง ไปแล้วนะครับ
ค่ะ
นะฮะ หนึ่งจุดเก้า ผมบอกได้เลยว่า ไม่มีต่อ
ต้องมองเป็นที่ สองจุดสองเท่านั้น
อ่าต้อง สองจุดสอง เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ตัวเก่าหมดแล้วหมดเลยนะต้องเป็น สองจุดสอง เท่านั้นเหลือจะเหลือสองจุดสอง
ใช่แล้ว
แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวรถตัวจริงสำหรับตัวเครื่อง สองจุดสอง มาเมื่อไหร่เดี๋ยวเซลเสมกับเซลบุกี้จะไปรีวิวพาไปชมนะฮะ
จะพาไปชม
รอรถตัวจริงอยู่ ก่อนไปดู
แต่
สองจุดสอง มาดู หนึ่งจุดเก้า
แต่เขาบอกว่า สองจุดสอง อ่ะ สีเทาลัมโบไม่มีแล้วด้วย
ครับเปลี่ยนเป็นเทาใหม่เป็นเทาเอลบลูสเนี่ยไง
เอลวุส
นะฮะเป็นเทาเหมือนรถอะไรนะ
ฮะ
เทาเหมือน บี เอ็ม เหรอ
บีเอ็ม ใช่แล้ว
อ่ะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรถมาก่อนเดี๋ยวได้รีวิวแน่นอนสำหรับวันนี้ก็มาดู หนึ่งจุดเก้า ล็อตสุดท้ายก่อนนะฮะตัวนี้ยูโรโฟร์ด้วย แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน
ใช่แล้วค่ะ
ถูกไหมครับสีเทาแลมโบ
ใช่
นะฮะลูกค้า เอฟ ซี จาก
ชุมพร
ชัยนาทครับ
เอ้ย อ่ะ คันนี้ชัยนาท
ชัยนาทนะแต่โอเคมีมีหลายคันเดี๋ยวสับสน
ก็คือ
อ่า
เทาลัมโบหมดเลยอ่ะ
อ่า คันนี้ชัยนาทนะเราต้องไปส่งเองด้วยที่ชัยนาทนะฮะ นะฮะมีอะไรบ้างครับคันนี้ ก็สีเทานะ ลูกค้าบอกขอฝามอนซ่า เอฟ วัน ทรง M Fast ครับเราจัดให้นะฮะ สวยๆฉ่ำๆแบบนี้นะ นะจดลงเล่มไหมเซลกี้
จดให้ค่ะ
ลงเล่มลงเล่มเทาดำให้นะ
ใช่แล้ว
นะฮะฟิล์มลูกค้าก็เรียกเป็นฟิล์มดำนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคันเลยรวมทั้งบานหน้าด้วย
ค่ะ
นะ คันนี้ก็แต่งก็ทั่วไปสำหรับสเต็ปวัยรุ่นแต่งนะฮะ
กรอบป้าย
อ๋อ โอเคกรอบป้ายทะเบียนไอรอนบาร์นะ อ่า นะฮะแป๊บนึงนะเซลบุกี้นอกจากกรอบป้ายแล้วข้างหน้าเนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นไฟตัดหมอก
แอล อี ดี
แอล อี ดี ด้วยเพราะจริงตัวนี้ตัว
อ่า
L ตัว L เนี่ย ปกติไฟตัดหมอกเขาจะเป็นแสงสีเหลือง
จะไม่ใช่ แอล อี ดี
ใช่เป็นเป็นฮาโลเจนครับเป็นแสงสีเหลืองลูกค้าบอกไม่เอา
ค่ะ
ขอถอดอันเดิมเลยแล้วใส่ แอล อี ดี
ส่องสว่างแน่นอน
ใช่ตัวนี้จะสว่างกว่าแล้วก็ทนความร้อนได้ดีกว่าสำหรับหลอดอ่าไฟตัดหมอก
ค่ะ อ่ะฮะ
แอล อี ดี นะ
แท้ไหมคะ
อะไรนะ
แท้ไหม
แท้ครับส่วนใหญ่คือถ้าเป็นของอะไรที่แท้ได้เราจะใส่แท้ให้อะไรที่แท้ไม่ได้ก็ค่อยบอกลูกค้าอีกทีว่าไม่แท้ นะเดี๋ยวดับรถก่อน มาดูชุดแม็กยางแล้วก็การจัดทรงของคันนี้บ้างนะ นะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวไหนครับตัวนี้
ล้อ เอ็ม เค ค่ะ
เอ็ม เค นะครับพี่หนุ่ม
เม้ง
เม้งเม้ง <laughs> อ่าเรียกพี่หนุ่มพี่หนุ่มการยางดีกว่าครับชลบุรีนะ
อ่าฮะ
ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ เอ็ม เค นะเป็นล้อ อ่าเป็นล้อเขาเรียกว่าลายเขากวาง เอ็มสาม
เอ็มสาม
เอ็ม สาม นะเราเคยใส่ไปแล้วนะสำหรับลายนี้เราเคยใส่แล้วใส่ไปประมาณ
ค่ะ
สองสาม คันได้นะฮะจำได้จำได้นะแต่ตัวนี้ไม่ใช่ล้อฟอร์ดนะจะเป็นล้อทั่วไปครับ ล้อทั่วไปนะก็เป็นขนาดสิบแปดนิ้ว ห้ารู ห้ารูนะครับลองอะแดปเตอร์ไม่ใช่ลองอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์นะ
แป้งดุม
เป็นแปลงดุม
ค่ะ
แปลงดุมฮะเป็นดุมแท้เจาะของพี่เมธโซล่า
อือหือ
เหมือนเดิมนะจากส่งที่ร้านพี่เมธโซล่าแต่ว่าคันนี้ยางเนี่ยลูกค้าอยากได้เป็นลายแบบนี้อยากได้ลายยางแบบนี้ ลายยางคล้ายๆนิโตะครับ แบบนี้นะแต่ว่าเราก็จัดเป็นดีเซนติให้ครับก็ได้ลายยางอย่างที่ลูกค้าต้องการ ยางตัวนี้ก็เป็นสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดนะบุกี้
ค่ะ
สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดทั้งสี่เส้น
ปกติเราจะใส่แรงเซล
ใช่ปกติจะเป็นแลนเซลสองหกห้าสี่สิบแต่คันนี้ลูกค้าอยากได้เป็น อ่าสองสี่ห้าสี่ห้า นะฮะเพื่อที่จะแก้มมันจะอวบๆหน่อย
อ่ะฮะ
นะ
ก็เป็นสไตล์การแต่งของลูกค้า
ใช่ครับล้อ แปดจุดห้า นิ้วทั้งสี่วงนะครับ นะ ทรงยังไงครับคันนี้ลูกค้าค้าขายนะ ค้าขายเอาหน้าสองนิ้วลูกค้าบอกหน้าสองนิ้ว
เพื่อเอาไปใช้งานด้วย
ใช่ครับแล้วก็หลังอยู่ที่สี่นิ้วครับ
ค่ะ
จริงๆลูกค้าอยากจะเอาหลังลงนิดเดียวครับแต่เราแนะนำว่าพี่ครับถ้าสมมุติเอาลงนิดเดียวอ่ะมันจะต้องไซส์ยาไซส์ยางมันต้องขยับขึ้นไปอีกถูกไหม
อ่ะฮะ
อ่ามันอยู่ที่ไซส์ยางถ้าเป็นไซส์ตัวนี้มันต้องประมาณนี้ไม่งั้นทรงมันจะดูไม่สวยอ่าก็ได้เน้นทรงสวยด้วยแล้วก็ได้บรรทุกด้วยแต่ว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะเซลกี้
ค่ะ
อ่ะไปต่อ อ่ะหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วนะ
อ่ะ
อ่ะ โอเค
มือเปิด
มือเปิด
อ่ะ
เดิมเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ใช่แล้วค่ะ
เปลี่ยนเป็นโครเมียมครับ นะแท้ไหม
แท้
บอกแล้วอันไหนแท้ได้แท้แท้เบิกศูนย์ครับผมโครเมียมตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งมือเปิดท้ายด้วย มือเปิดท้ายก็เป็นโครเมียมนะเซลกี้ อันนี้จากทรงร้านพี่เมนโซล่านะ
ใช่แล
นะฮะมีชุดโช้คด้วยครับนอกจากชุดโหลดของพี่เมนแล้วมีชุดโช้ค
้ว
เอ็ม เอส อาร์ นะครับ แกนยี่สิบมิลปรับเก้าระดับด้วยนะ นะฮะทั้งสี่ต้นนะต้องบอกว่าทั้งสี่ต้นครับมีตัวย้ายโช้คด้วยเห็นไหมครับ นะฮะคือโช้คขึ้นลงแนวตรงนะ นะฮะโหลดร้านพี่เมนโซล่านะครับ ด้านหลังยังไม่จบนะ ถอดกันชนนะครับ ถอดกันชน นะแล้วก็มีค้ำหลบป้ายทะเบียนงานไอรอนบาร์ด้วยครับ ดำทองแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้นะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสายซิ่ง นะสายซิ่งที่เน้นบรรทุกด้วย
ค่ะ
นะ ไม่ได้จบแค่นี้นะเซลกี้มีท่อด้วย ท่อหน้าเพลาของพี่เม้งนะฮะพี่เม้งสั่งเพราะตัวนี้เป็น ยู สี่ นะฮะไม่ต้องไม่ต้อง remap ปิดโค้ดไม่ได้ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยครับสามารถใส่ได้เลยสำหรับท่อหน้าเพลานะ เนี่ยเสียงประมาณนี้ อ่าประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ภายในนะเซลกี้ต่อด้วยภายในเลย นะภายในก็จะมีวัดบูธนะ แท้ไหม
ไม่ค่ะ
แท้ครับแท้
แท้ แท้ของพี่เม้ง
แท้นะฮะหน้าดำเข็มส้มนะครับพร้อมด้วยชุดขา
ชุด ใช่แล้ว
ชุดขาไทเทเนียมนะฮะของพี่เม้งซังนะฮะชุดสายถัก
ตัวอะแดปเตอร์อ่า
สายถักนะฮะสายลมแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์
อ่าฮะ
นะฮะของพี่เม้งทั้งหมดนะครับ นะฮะประมาณนี้คันนี้ ชัยนาท
อีกหนึ่งคัน
ใช่ครับกับทรงหน้าสองหลังสี่นะ
ค่ะ
ล้อ อ่าล้อสิบแปดนิ้วขนาด แปดจุดห้า นิ้วสี่วงนะครับ แปลงดุมหน้าหลังนะโช้คสี่ต้นนะครับ
อ่าฮะ อืม
ยางเป็นไซส์ สองสี่ห้าทับสี่ห้าทับสิบแปด นะครับ
ค่ะ
ก็ออกมาประมาณนี้ฮะสำหรับ เอฟ ซี ที่ชัยนาท
ใช่
นะ ยังไงต่อใครสนใจ ใครสนใจนะครับแบบนี้นะหรือว่าแบบคลิปไหนก็แล้วแต่ที่เราลงรีวิวไว้นะครับ ก็ติดต่อแล้วเข้ามาได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะเซลบุกี้เบอร์โทรศัพท์ลิงก์
ใช่
line ลิงก์เพจนะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อเราเข้ามา มีรถ สวยๆรถแต่ง ให้ชมตลอดทั้งกระบะทั้ง มิว เอ็กซ์ นะนะฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ